กลับมาต่อในตอนที่ 82 นะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้วิธีการนำเข้า Excel เข้ามาแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการปรับแก้ Excel แก้ไขยังไง นะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ใน Layout ก็แก้ตามชีวิตดีๆครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนิดนึงนะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการ import นะ insert <laughs> เราเรียก insert นะครับ layout นะครับ ด้วยโปรแกรม Excel เข้ามานะครับ ไฟล์ Excel เนี่ยทำยังไง อ่ะ ลองดูอีกทีครับ ก็คือเรามี Excel นะครับ จากนั้นมันมี sheet cover sheet sum total sheet all ใช่ไหม เราต้องการเอา sheet all เข้ามานะครับ เราก็ไปที่ layout ครับ ไปที่คำสั่ง file insert จากนั้นนะครับ เราก็ไปเลือก BOQ นะครับ ไฟล์ที่เราทำไว้ นะครับ BOQ 1 ดับเบิลคลิกครับ เอาละครับ เราเลือกเป็น all จากนั้นนะครับ ผมจะเป็น ทุกข้อมูลเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ all นะ cell range นะครับ แล้วก็ style ไหม ก็กดเอา style ของตัว Excel ครับ กดโอเค ปึ๊บ เข้ามาครับ โอ้โห มันใหญ่เต็มจอเลยนี่ A3 นะครับ เนี่ย นะครับ อ่ะ ดูนะครับ ดังนั้นเองเนี่ย การจัดหน้าตารางนะครับ ในตัวโปรแกรม Layout เนี่ย ผมไม่แนะนำนะ มันเหนื่อยครับ เราควรจะไปปรับใน Excel ง่ายกว่าครับ โอเค วิธีการนะครับ ก็คือว่าให้เรากลับไปที่ Excel ครับ จากนั้นนะ ให้เราแก้ไขเองครับ คลิกบริเวณนี้ครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก มันจะเรียง ข้อมูลให้มันแบบว่า ดีที่สุดนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นเทคนิคของ Excel นะ ไปเรียนรู้เองนะครับนะต้องศึกษานะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยเก่งนะเมื่อเราปรับแล้ว ตอนนี้สีไม่ต้องการ เพราะว่าเราเป็นแบบต้องการเหมือน CAD แล้วก็ เลือกทั้งหมดก็ได้ครับ Ctrl A นะครับ แล้วก็ no fill ประมาณนี้ครับ โอเคไหมครับ อันนี้ก็อาจจะตัวหนังสืออาจจะเป็นสีดำหมดเลย ก็เลือกตัวหนังสือ นะครับ ออโต้ เรียบร้อยเลย หรือถ้าต้องการให้หัวกระดาษตรงนี้ครับ มันขึ้นแบบนี้นะ ผมจะเอาเป็นเติมสีเทานะครับ แล้วก็ตัวหนังสือตรงนี้ให้เป็นสีขาว เราหล่อแบบนี้ครับ นะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ ตกแต่งเล็กน้อย กรอบให้มันแบบ อ่ะประมาณนี้ จากนั้นไปที่ไฟล์แล้วก็ save เมื่อ save แล้วนะครับ จะเห็นว่านะครับกลับมาที่ layout เนี่ยนะครับ ทุกคนจะเห็นนะครับว่า มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ไม่ต้อง insert ใหม่นะ เพราะว่ามันมีคำสั่งอัปเดต ขอย้ำนะครับ มีคำสั่งอัปเดตครับ ให้คลิกขวาครับที่ไฟล์นะครับ Excel ที่เรา import เข้ามาคลิกขวานะ แล้วออกคำสั่งที่ชื่อว่า update table reference คลิกครับปึ๊บเรียบร้อยเลยครับ และตอนนี้ครับ เราก็จะได้ทั้งหมดมาเลยเห็นไหมครับ เรียบร้อยเลยนะครับ easy and fun นะอ่ะสมมติไฟล์ Excel มันปิดไปแล้วครับ แล้วตอนนี้เราเปิดหน้านี้มาปุ๊บแต่อยากปรับแก้ครับทำยังไง คือตอนนี้ผมอยากจะเอาบริเวณนี้ออกไปครับ ให้เห็นแต่ตัวตารางทำยังไง วิธีการนะครับเราก็จะคลิกขวา คือถ้าเราปิด Excel ไว้ หรือเวลาเรานำไฟล์ layout มาจากคนอื่นนะครับ เราไม่รู้ไฟล์ Excel อยู่ตรงไหน วิธีการคือให้เราคลิกขวานะ แล้วก็ออกคำสั่งครับ Open with Table Editor นะครับ มันก็จะไปเปิด Excel ที่เราทำไว้ขึ้นมา เข้าใจไหมครับ แบบนี้ แล้วเราก็เข้ามาแก้ไขนะครับ เนี่ย ถ้าต้องการลบออกก็ลบไปเลยนะครับ แต่เราไม่ควรลบถูกไหมอย่างเงี้ย คือลบได้นะ แต่วิธีนี้เราไม่ควรทำถูกไหม คือต้องการลบแบบนี้ก็ลบเลย แต่ถ้าต้องการที่จะเลือกข้อมูลบางส่วนนะครับทำยังไง โอเคอ่ะปิดก่อน ถ้าต้องการเลือกข้อมูลบางส่วน คือเราต้องการจะปรับข้อมูลบางส่วน คือไม่อยากจะเอาแค่ทั้งหมดนะครับ วิธีการก็คือคลิกขวานะ จากนั้นนะครับ ไปที่คำว่า Excel Reference Option คือเมื่อกี้ Open with Table Editor นี่เอาไว้ปรับแต่ง Excel นะครับ แต่ตัวนี้เราต้องการปรับนะ Excel Reference นะ Option นะครับ ก็คือกดตัวนี้ Excel Reference Option Excel ก็คือไฟล์ Excel Reference คือเป็น reference คล้ายกับเป็นตัวแทนนะครับนะ ก็คือเราเอาลิงก์มานะ reference นะเป็นตัวอ้างอิงนะครับ option คือทางเลือกนะ ตัวเลือกอ่ะตัวเลือก เห็นไหมครับมาคลิกปุ๊บมันก็กลับมาแบบนี้อีกเราก็กลับมาตรงนี้ครับ Cell Range ออกไปนะครับ แล้วก็กลับไปดู Excel นะครับเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าแถวไหน เอากดตรงนี้ก่อน Open with Table Editor ผมต้องการเริ่มจากตรงนี้ครับ A4 A4 ถึง J29 โอเค A4 ถึง J29 ครับ กดเลยครับ Excel นะ A4 อ่ะแก้เป็น A4 J29 ครับ กดโอเคปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะมาจัดการตรงนี้ครับ แต่ ทำไมมัน มีปัญหาเรื่องตัวหนังสือแปลกเหมือนกันนะ ตัวหนังสือมัน ดูเหมือนแปลกๆ โอเคไม่เป็นไร ถ้ามีบางส่วนต้องแก้ไขเองครับวิธีการก็คือว่าเราก็ double click เข้าไปข้างใน table ครับ แล้วเราก็ไปแก้ไขเอง นะครับ อันนี้แก้ได้แล้วก็เลื่อนครับ อ่ะเรียบร้อยอาจจะมีเล็กน้อยครับตัวหนังสือก็ ออกข้างนอกครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ easy and fun เลย นะครับคลิกขวา update table reference นะครับ ปุ๊บเรียบร้อย สมมุติมีข้อมูลบางอย่างที่ต้องใส่เข้าไปครับอย่างเช่น เราต้องการจะเพิ่มข้อมูลเข้าไปราคาตรงนี้ไม่แบบ นะครับเราไปที่ Excel ครับ แล้วเราก็มาเพิ่มข้อมูล สมมุตินะครับเราเพิ่ม ค่าของ500นะครับ อันนี้ก็500ตะปู45 บาท นะครับแล้วค่าแรง150ผมก็เซฟครับไฟล์เซฟนะครับแล้วกลับไปที่ Excel ครับ ไม่ใช่ Excel กลับที่ Layout เนื่องจากเราเซตไว้แล้วไงเราให้มันอัปเดตตลอด <laughs> ตอนนี้มันก็อัปเดตเลย ชีวิตดีๆไหมครับ ถ้ามันไม่อัปเดตก็อัปเดตเองมัน manual นะและนี่แหละครับคือหลักการนะครับในการทำงานนะ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปครับเราจะมาทำนะครับฟอร์มของ table นะ table ก็คือตารางนะครับตารางแล้วก็ เราจะ copy นะของลักษณะคือ copy สไตล์ของตารางนะครับเพราะว่าเวลาเรา import เข้ามาใหม่ใช่ไหม ถ้าเสียเวลาจัดตารางเองหรือข้อมูล Excel เองแบบนี้มันจะเหนื่อยครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการทำ table นะบนโปรแกรม Layout ครับ